สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอ๊อฟบ้านดอนน้อยนะครับ วันนี้ผมสิพาทุกท่านมาตกปลาหน้าดินนะครับอยู่หมายเก่า หมายเดิมครับหมายหมายเดิมของ อี พี ที่แล้วครับ บ่อสนามชัยอำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม วันนี้ก็ผมก็จะมาซ้ำหมายเก่าล่องเบิงนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบหกเมษายนนะครับเป็นวันหยุด ผมก็เลยว่ามีเวลาก็เลยมาล่องตกปลาล่องเบิงนะครับ วันนี้ผมก็เบ็ดมานำกันอยู่ เจ็ดขั้นนะครับเป็นแปดฟุต ชุดเก่า หาขั้นแล้วก็มีขั้นหน่อยผมจะมาตีรอรอรอฟังลองเมืองอีกสองขั้นนะครับ ครับสภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับช่วงเช้าๆครับบรรยากาศดีเลยครับลมเย็นเย็นดีมีเสียงนก บรรยากาศสุดยอดเลยครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลงเหยี่ยวนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดครบแล้วนะครับทั้งหมดเจ็ดขั้นก็มารอรุ่นเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ผมสิมีผลงานมีปลาให้ พี่ๆนาๆเบิ่งบ่ครับ ผมมามื้อนี้นะครับ ก็มีแนวแตกต่างกับ อี พี ที่แล้วอยู่ก็คือเรื่องเรื่องขยะนะครับ ก็ ตอนผมมา อี พี ที่แล้วเนี่ยขยะนี่บ่มีเลยนะครับเพิ่นเก็บเรียบร้อยเบิดแล้ว แต่ว่ามามื้อนี้นี่ รู้สึกว่าขยะ พวกขวดน้ำพวกถุง ถุงพลาสติกนะครับหลายเลยครับเต็มเลย ก็อยากจะขอฝากไว้เลยนะครับบ่รู้ว่า คันมาคันจิ้มขยะได้หลายแล้ว เพิ่นจะมาหามมาอะไรคือจังไดผมก็บ่รู้นะครับ พวกขยะ ตอนผมมา อี พี ที่แล้วนี่บ่มีเลยนะครับสะอาดดีเลยครับ อยากจะขอฝากไว้จักหน่อยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็สิได้ เก็บขยะที่มันเหลือๆอยู่นี่นะครับก็สิเก็บกองๆใส่ถุงไว้ก่อนครับ ครับผมคันหน่อยคันหน่อยหน่อยครับ มีอาการแล้วครับ ตะเพียนครับผมตัวแรกมาแล้วครับใส่สวยๆเลยครับนี่ มันๆครับมื้อนี้ ครับผม มื้อนี้เหยื่อที่ผมใส่นะครับ เป็นล่ำล่ำเพิ่นเอิ้นว่าหยังล่ำระเบิดนี่ครับ มาลองเบิ่งนะครับ เกี่ยวด้วยใส่ไก่คือเก่านะครับ เบ็ดแปดฟุตทั้งซ้ายนี่ผมกับมื้อนี้เปลี่ยนขนาดเบ็ดนะครับมื้อนี้ผมใส่เบ็ดกามาเบอร์หก ลองเบิ่งนะครับเพื่อมีปลาหนุนจันทร์เข้ามากินนะครับ พ่วงท้ายด้วยใส่ไก่นะครับ แต่สำหรับสองขั้นหน่อยทั้งขวามือนี่ผมก็ใส่เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด จินุ คือเก่านะครับ รอบ อี พี ที่แล้วผมก็ใส่เบอร์ ศูนย์จุดแปด ก็ลองติดตามผลงานดีเบิ่งครับผม ว่าสิมีโตบ่ครับมื้อนี้มันหมานครับ นี่เอาแล้วนี่อยู่ของแท้นี่ <laughs> อืม เริ่มมาแล้วเริ่มมา <laughs> อันนี้อยู่อยู่อยู่ดูมีตัวมีตัว นี่ รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยปลานิล นี่ ปลานิลมาแล้วครับ ครับขั้นหน่อยขั้นหน่อย เอาไปครับ ปลานิลปลานิล อยู่ไหมอยู่ไหม เรียนเรียน อันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอา <laughs> อันนี้ก็เอา นิน ตะเพียนตะเพียนโอ้โหใสสวย อืม มาแล้วครับตะเพียนครับโอ้โตโตใหญ่ครับตัวนี้ ครับผมตอนนี้ก็มี ทีมงานมาสมทบนะครับเป็นพิเศษนะครับ เพิ่นมาตก ชิงหลิวนะครับ แต่ ก็มารอลุ้นเบิ่งนะครับว่าสิมีโตมีผลงานอีกบ่ครับ ครับคันริมไปแล้วไปแล้ว อีกไหม ตะเพียนตะเพียน ไปสวยละ โอ้ตัวใหญ่อยู่ ตะเพียนครับผมตัวใหญ่อยู่ครับ คันหน่อยครับคันหน่อย อืม
เฮ้ย โป่งเลย
มันคันมันอ่อน สู้สู้สู้ สู้มันสู้ เอาอันนี้ก็เอากลางกลางกลางก็เอา เอา ตะเพียนงามๆอยู่แล้วครับ อุ้ย ลื่นลื่นลื่น
เยี่ยมมาก
เรายังตามหานนจันทร์
ไม่ได้ซื้ออุปกรณ์หน้าดินเลย
มีแม่งของผมเพียบเลย
มีมีอยู่ พอได้อยู่
อะไรมีทุกอย่างตะกงตะกร้อเบอร์ตั้งแต่เบอร์หนึ่ง <laughs> ซื้อไว้หมดเลย
นิน
ปลานิน ปล่อยไม่รุ่นนี้
นี่แหละแดดเดียวกำลังอร่อย
ปลานินครับผม เอาละครับคันลิ้นคันลิ้น เอายังเอายังเอายัง ยึบยึบ ยึบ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  ยึบยึบยึบ ตะเพียนแรงดีครับตะเพียน
ได้
ยึบอืม เอาละครับตะเพียนครับ อันน้อยครับอันน้อย โอ้นี่ตัว เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมครับ
ไปซื้อ power bank ใหญ่ๆอ่ะ ที่เสียบไฟละสองร้อยยี่ได้อ่ะ
น่าจะอยู่มั้ง เปล่า หนักเยอะ เออดิ ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนตะกร้อเลย ลงกินเลย <laughs> ปลานิ่น้อยครับ เอา
ได้ได้ได้
คันริมครับ คันริม หนักเหยื่อด้วย โอ้ตะเพียนตัวใหญ่อยู่
เฮ้ย
ตะเพียนครับโอ้ใส่ใหญ่เลยครับอันนี้
ใหญ่ใหญ่
เอาละครับขั้นน้อยขั้นหมัน ตะเพียนตะเพียน ยิงอยู่ใกล้ๆนี่ เอาฉันลากไปนู่น โอ้ย โอ้ตะเพียนตะเพียนใจตะเพียนใจ โอ้ยติดติดติด ชิบหายแล้วติด โอ้
โอ้โห อิ่มเหยื่อหรือเปล่าวะ
อ้วนอ้วนเหยื่อเลย
ไข่ไข่ โอ้โห
นิ่งเหรอ
ท้องน่าจะไข่อ่ะดูนะ
โอ้ตัวใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ครับ
ไข่นะ
ครับขั้นน้อยขั้นหมัน อยู่อยู่อยู่ เรียนไหมเออดึงแรงๆนี้ ทำไมวิ่งอย่างนั้นนะ ปลานิลน้อย <laughs> ปลานิลน้อยครับ เอาละครับเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยปลานิล ปลานิลน้อยครับผม เอาแล้วครับเอาแล้ว พันหมันอีกแล้ว
เออมันไม่อยู่มันก็กินเหรอ
โอ้มันจะตัวใหญ่ยังไง <laughs> ติดข้างมาด้วย
วางฝั่งไหนก็กิน ทำนี้
ลอยไปนู่นแล้ว
มีตัวใหญ่หรือเปล่าลอยอยู่นี่
ตะเพียนตะเพียน อืม ดูไงวะ
สวยสวย
งามเลยครับ มาครับตะเพียนใส่งามเลยครับ ครับผมตอนนี้ครับเป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วครับ เดี๋ยวจะมีเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับฮอดสี่โมงแลง ป่าตั้งแต่เที่ยงมากก็เงียบนะครับ หลังเที่ยงมากก็คือห่างโตเลยครับ ช่วงเช้าก็มีปลาตะเพียนปลาหยังเขาหลายอยู่ครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ จะมีผลงานบ่ครับมาลุ้นกันครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลงครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ เที่ยงมานี่ก็เงียบเลยนะครับมีเขามาตะเพียนเขามาอีกตัวหนึ่ง มื้อนี้ก็มาสรุปผลงานกันครับ มื้อนี้ก็ได้ตะเพียนหลายตัวนะครับ จะ ใส่งามๆเลยครับผม มื้อนี้ก็บ่มีปลาใหญ่เข้ามานะครับ ก็เฮาได้ตะเพียนตะเพียนหลายหลายตัวเลยครับ สิบกว่าตัว แล้วก็ปลานิลอีก ปลานิลบ่ค่อยเข้านะครับมื้อนี้แต่ว่ามีแต่ตะเพียนหลาย เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็สิมาแก้มือใหม่นะครับผม เพื่อมีปลาใหญ่เข้ามากินนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ